ท่องเที่ยวกันหน่อยนะคะ ที่สวนพฤกษศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่อำเภอแม่ริมค่ะ ช่วงหยุดยาวแบบนี้นะคะ คนคึกคักมากเลยค่ะ นอกจากจะไปชมพืชพันธุ์ต่างๆแล้วค่ะ ยังเข้าไปชมนิทรรศการ Dino Raptor and the Gang ด้วยค่ะ บรรยากาศต้องบอกว่าคึกคักมากๆเลยนะคะ ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เป็นไปด้วยความคึกคักเพราะว่ามีประชาชนทยอยเดินทางมาเที่ยวชมความสวยงามของพันธุ์พืชและร่วมกิจกรรม Dino Raptor and the Gang ตะลุยพืชโบราณถิ่นล้านนาเป็นจำนวนมากค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเดินทางมาเป็นกลุ่มเพื่อนและครอบครัว ซึ่งผู้ที่เยี่ยมชมก็รู้สึกประทับใจในการจัดกิจกรรม และได้เรียนรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์ในการเที่ยวชมสวนพฤกษศาสตร์ด้วยค่ะ ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนักท่องเที่ยวกันค่ะ
เอาพอละ ที่สุดที่เข้ามาดูนี้
เออสวนพฤกษศาสตร์ตรงที่มีพันธุ์พืชก็สวยค่ะแล้วก็ว้าวตรงที่มีไดโนเสาร์ก็ดึงดูดเด็กน่าสนใจดี
ครับคิดว่าเด็กมาเที่ยวน่าจะได้อะไรเยอะ
ค่ะ ใช่
ผู้ใหญ่ก็
ได้ทั้งพืชพันธุ์ด้วยทั้งศึกษาอะไรหลายๆอย่างค่ะ
แล้วคือเราอ่ะเป็นคนกรุงเทพแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในปริมณฑลอ่ะไม่เคยเจออะไรพวกเนี้ยค่ะก็เลยอยากแวะแล้วก็อยากมาลองดูธรรมชาติอะค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบเที่ยวป่า
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้มาดูชอบอะไรที่สุดเห็นมีนิทรรศการเยอะแยะเลยวันนี้
อ๋อใช่ค่ะก็คือจริงๆอ่ะตั้งใจมาดูไดโนเสาร์ค่ะแล้วพอเข้ามาดูไดโนเสาร์อ่ะก็ไม่เห็นพวกพืชหายากก็เลยรู้สึกว่าชอบพืชหายากมากกว่าเพราะว่าเราไม่เคยเรียนรู้ในชีวิตประจำวันเลย
ครับสำหรับกิจกรรม Dino Raptor and the Gang ตะลุยพืชโบราณถิ่นล้านนานะฮะเป็นการจัดนิทรรศการครั้งแรกของประเทศไทยที่นำตัวอย่างชิ้นกระดูกไดโนเสาร์ที่ขุดค้นพบในประเทศไทยนะฮะมาจัดแสดงด้วยกันแล้วก็มีการจัดสวนจัดหุ่นจำลองไดโนเสาร์เหมือนจริงแบบนี้เลยนะฮะขยับได้ด้วยแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
พร้อมกิจกรรมการเรียนรู้การขุดค้นกระดูกไดโนเสาร์นะฮะการแต้มสีสร้างฝันพืชในจินตนาการรวมถึงนิทรรศการความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับด้านพฤกษศาสตร์และก็สิ่งแวดล้อมด้วยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาชมในรูปแบบ3มิติด้วยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยจะจัดไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ครับซึ่งผู้ที่สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่ Facebook Fanpage นะฮะสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับ
โอ้โหดูน่าสนใจมากนะคะ